Ford Ranger 4 ประตูนะจ๊ะ ตัวนี้ยกสูงมาแบบหล่อๆเลย รถปี 2013 นะคะ ใครที่กำลังตามหาตัวนี้อยู่ต้องรีบมาหาเน่ๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเน่ๆอยู่น้อยร้อยโลนะจ๊ะ วันนี้เน่ๆอยู่กับรถบ้านเข้าใหม่1คันนะ บอกเลยว่าเป็นรถนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยตามหากันเยอะมากๆแล้ววันนี้เน่ๆจัดมาให้แล้วค่ะ ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยจ้ะลูกค้าจ๋ากระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ดันโลโก้ฟอร์ดขึ้นมาแบบนี้เลย ใครตามหา Ranger ตัวนี้นะคะ ต้องรีบมาตาไฟใสๆสวยๆนะ ไฟตัดหมอกมีมาให้คันนี้ได้เป็นรถสีดำหล่อๆมาเลย แล้วมาดูที่ด้านข้างเน่ๆจะพาดูวันนี้บุกกันถึงจุดล้างเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นั่นเองนะคะ คันนี้นะได้เป็นแม็กอลลอยนะคะ จากฟอร์ดเลยนะ ส่วนยางเดี๋ยวเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้น เพราะว่าอะไรคะคันนี้เพิ่งเข้ามาอย่างที่เน่ๆย้ำกันบ่อยๆนะ เข้ามาขายปุ๊บเอามารีวิวให้ปั๊บเลยค่ะ คันนี้เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ เกียร์กระปุก 6 สปีดไปเลย ที่จับที่เปิดรถนะคะ เป็นโครเมียมไฟเลี้ยวมีมาให้อยู่ที่ด้านข้างนะสำหรับคันนี้ ตัวยกสูงแบบนี้ตามสไตล์ฟอร์ดค่ะ มีบันไดด้านข้างมาให้ที่จับที่เปิดรถนะคะ เป็นโครเมียม นี่เลยนะ กันลงกันเล็บมีมาให้นะคะ และคันนี้เดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยรอบคันนะ คิ้วมีมาให้นะจ๊ะคันนี้นะ อุ้ยสวยมากเดี๋ยวจะให้เดินดูรอบคัน แต่ก่อนไปเดินดูรอบคันค่ะ ย่อลงมากันสักนิดนึงจะให้ดูคัสซีคันนี้นะคะคัสซีสวยมากๆลูกค้าไม่ผุไม่เป็นสนิม เอาออกไปใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยนะคะ สีรอบคันคันนี้นะ เดี๋ยวเน่ๆนะคะ ล้างทำความสะอาดให้ล้างทำความสะอาดให้นะคะ บอกเลยว่าสวยเนาะคันนี้ที่จับที่เปิดด้านหลังเป็นโครเมียมค่ะ โลโก้สวยๆตัว XLT ลูกค้าจ๋า คันนี้รถปี 2013 นะคะ รถปี 2013 นะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ มาให้ไวเลย เดี๋ยวเน่ๆเปิดให้ดูด้านในกันสักนิดนึงนะคะ เอ้ย นี่เลย พวงมาลัยคันนี้นะจ๊ะ ได้เป็นพวงมาลัย power นะคะ เกียร์กระปุก 6 สปีดอย่างที่บอกเนาะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่าย บอกเลยว่าได้รถไปสวยๆเลยนะคะ ตรงนี้นะพลาสติกนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยนะ ลูกค้าเอาออกไปแกะเองได้เลยนะ แล้วเวลาดูรถมือสองดูตรงนี้กันนิดนึงค่ะ รอยอาร์คเดิมจากโรงงานเนาะ สวยๆเลย สวยๆเลยนะจ๊ะ ไปดูกันที่ห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ ไปดูกันที่ห้องเครื่องนิดนึงนะ ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้ม คันนี้เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ เครื่องยนต์ตัวแรงของเขาเลยแหละ คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ รอยอาร์ครอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ และสำหรับลูกค้าเน่ๆค่ะ ของเหลวในเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่ตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ เริ่มนับหนึ่งกันใหม่เลย แบตเตอรี่ดูแลให้อย่างดีตัวนี้เดิมทุกจุดนะเนี่ยโลโก้ฟอร์ดยังอยู่นะคะ รอยอาร์คยังอยู่เดี๋ยวเน่ๆขออนุญาตปิดฝากระโปรงกันสักนิดหนึ่ง ใครที่สนใจอยากได้ราคาคันนี้นะคะ รีบทักรีบโทรมาหาเนเน่เลยช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรไม่ว่าจะเป็นไลน์สะดวกช่องทางไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาช่องทางนั้น หรือว่าจะมาหาเนเน่ที่หน้าร้านก็ได้นะคะ Walk in มาแจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100 โลเพราะว่าเดือนนี้เนเน่มีโปรโมชั่นให้ อย่างคันนี้เปิดโปรจองแค่ 1,000 วันรับรถรับทองรับน้ำมันไปเลยเต็มถัง ราคาอยากได้รีบโทรเข้ามาเดี๋ยวเนเน่ให้ราคาพิเศษนะคะ เดี๋ยววันนี้เนเน่ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถมือสองให้นึกถึงเนเน่นะจ๊ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ ไป
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือ 2 กับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า 300คันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า 40 ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย